ใครติดตามข่าวครูเบญบ้างครับ ผมโห เห็นแล้วหมดศรัทธากับข้าราชการไทยเลย <coughs> หมดจริงๆ เพราะอะไรรู้ไหม คือ จะให้ครูเบญกลับไปเป็นครูอัตราจ้าง ที่เดิม โดยที่ไม่มีใครรับผิดชอบเรื่องนี้เลยเหรอ ถามจริง โอ้โห ทั้งที่เกิดจากหน่วยงานของรัฐโดยตรง ถ้าไม่มีใครผิด นะ ถือว่าแบบ ทุกที่อ่ะ ถือว่า ระบบข้าราชการไทยนี่ ล้มเหลว กินบ้านกินเมือง ผมได้ไปฟัง รัฐมนตรีช่วย ชื่ออะไรชื่อท่านอะไรไม่รู้ที่คุณเบญ ที่ครูเบญอ่ะ ไปยื่นหนังสือในวันก่อนที่ วันนั้นอ่ะกับทนายรณรงค์อ่ะ ชื่อรัฐมนตรี นั่นแหละผมได้ยิน คำสัมภาษณ์ของเขาอ่ะ คือ ไม่ตอบโจทย์ไม่ นี่เลยไม่เคลียร์ คือ องค์กรของคืออยู่ในองค์กรของท่านเนี่ย เขาพูดอะไรท่านก็เชื่อหมดอย่างนี้ก็ได้นะ คือเขาออกมาเขาบอกว่าน้องเบญ ยอมรับเซ็นชื่ออย่างนั้นอย่างนี้ คุณก็ อตามเขาแล้ว ทั้งที่คุณ ไม่รู้ไม่เห็นทั้งที่เขาเนี่ย จับครูเบญทั้งที่เขาเรียกครูเบญไปในห้องมืด ที่ ไม่มีใครรู้เลย ทั้งที่ไม่มี ทนายไม่มีอะไร ไปอยู่ใกล้ๆเขาไม่มีคนช่วยไปตรวจสอบช่วยเขาเลยเหมือนกับอุ้มไปอ่ะอุ้มไป แบบ ข่มขู่ อะไรหลายๆอย่างคุณจะรู้ไหม ถ้าเกิดเราข่มขู่อะไรหลายๆอย่างคุณจะรู้ไหมล่ะ ฮะ คุณก็ไม่รู้คุณก็อตามเขาว่าจะให้น้องเบนกลับไป สอนอัตราจ้างโดยที่ พวกท่านน่ะ ไม่มีความรับผิดชอบกันเลยไม่มีใครได้รับโทษได้รับผิด คือ โทษผิดก็คือ ประมาทเลินเล่อ ก็คือ แค่เนี้ย โทษเบาไปหรือเปล่า โทษเบาไปหรือเปล่าท่าน เพราะว่า ทำร้าย ความรู้สึกของ ผู้หญิงคนตัวเล็กๆคนหนึ่ง กับองค์กรของท่านเนี่ย พวกท่านเป็นคนหรือเปล่า ถามแค่นี้แหละ และกระดาษที่น้องไปเซ็นเนี่ยใช่ของเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ท่านก็อตามเขา เจอให้เรื่องมันจบ โอ้โห นี่แหละผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเรา นี่แหละผู้หลักผู้ใหญ่ ที่แบบ ผมว่ามันไม่ยุติธรรมว่ะท่าน โมฆะไปเลย คือผลสอบ ก็คือ สอบครั้งเนี้ย คือยก หมด โมฆะไป ผมชี้แนะให้อย่างนี้ เพราะว่าท่านจะพูดยังไง ประชาชนก็ไม่เชื่อแล้วไปแฝงคำพูดของน้าของคุณ น้าของครูเบนด้วยนะ รู้กันอยู่ ก็เขารู้กันอยู่ไง ถึงแบบ ท่านไม่รู้เหรอ ถามจริง เขารู้กันหมดแต่ท่านไม่รู้เหรอ นี่ผมเป็นประชาชนธรรมดาเนี่ยผมพูด เลย มันก็รู้กันอยู่นั่นแหละ งง แล้วท่านจะไปหาเรื่องเขาอีก เขาอะ เสียหายเยอะแยะแล้วท่านดูองค์กรของท่านดีกว่า นะ รัฐมนตรีช่วยอะไร คือ คำสัมภาษณ์นักข่าว คือ ไม่รู้ ครับก็เป็นไปตามนั้น โห คือมันก็จบอย่างเงี้ยก็รู้กันอยู่ว่าจบมันต้องจบอย่างเงี้ย แล้วก็ ไม่มีใครได้รับโทษ แบบเนี้ย คือผม วันนั้นผมก็ผอ.ไป คือ ไปตรวจสอบผอ.คนนี้ก่อนดีกว่าผอ.ชื่อผอ.ที่สระแก้วอ่ะที่กำลังโดน สอบสวนโดนตรวจสอบอยู่ ที่กำลัง นี่อยู่นะ ถามวัวตอบควายถาม กระปอมตอบเหี้ย มีแต่น้ำไม่มีเนื้อผอ.คนนี้ เข้ามาแบบโปร่งใสหรือเปล่า ถามหน่อยผอ.คนนี้เข้ามาแบบโปร่งใสหรือเปล่าเหมือนพี่หนุ่มบอกว่า พี่หนุ่มกรรชัยอ่ะบอกว่าผอ.จับฉลาก มา หรือเปล่า หรือจับในกล่องสุ่มเอาหรือเปล่า ก็ตลกมากเลย เนาะ คือแบบ ข้าราชการ ไทย สมัยนี้ ประชาชนรู้กัน เป็นล้าน แต่ ไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวก โจรในเครื่องแบบเนี่ยพูดดีกว่าโจรในเครื่องแบบเนี่ย รู้ว่ามีอำนาจนะ รู้ว่ามีอำนาจอ่ะ มึง ไม่มีความเป็นคนเลยอ่ะไม่มีความ เป็นยาบันเป็นไม่มีจรรยาบรรณของความเป็นครูเลยอ่ะ ของความเป็นข้าราชการเลย เงินเดือน 10,000 กว่าบาทไม่เป็นไร แต่ทุจริตนี่มหาศาล หลายหลาย ออกข่าวตลอด ฝากไปถึงรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์นะ ท่านอย่าอยู่ในห้องแอร์สิ ท่านออกมาดูบ้างเปิดโลกดูบ้าง โดยเฉพาะไอ้ รัฐมนตรีอะไร ใหญ่ๆกระทรวง ศึกษาธิการ ชิดชอบอะไร มึงนอนกกหีอยู่มั้ง คำสั่งมันแค่ ลมปาก สั่งไป เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาลงมือทำสิ เข้าใจไหม มึงก็ทำสิ อันไหนไม่ดีไล่ออกไล่ออกคนไหนไม่ มีความผิดเอาออกไว้ก่อน สอบสวนแล้วค่อยเอากลับเข้ามาใหม่ก็ได้นี่ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ ย้ายไปนู่นย้ายไปนี่ย้ายไปนู่นย้ายไปนี่มันก็ทำอีกเหมือนเดิม เข้าใจไหมเหมือนตำรวจอ่ะ มึงควรได้รับโทษสองเท่า ของประชาชนนะ พวกข้าราชการไทยเนี่ย กูเบื่อกู เห็นแล้วกูหน่าย ไม่ละอายใจกันบ้างเลยเหรอวะ ฮะ ถามจริง โกงเขา คุณไม่ต้องทำอะไรเขาก็สู้คุณไม่ได้อยู่แล้ว ยังมีหน้าเสือกทะลึ่งมาโกงอีก โอ้ คุณต่อ คุณอย่าแถสิคุณทำให้คุณมีแต่นโยบายออกมาแต่ไม่ทำแต่ มี ดีแต่พูดอ่ะเขาเรียกว่าพูดเฉย พูดอย่างนั้นอย่างนี้พูดให้มันสวยหรู แต่ เอาจริงๆไม่กล้า บอกเลย โห ข่าวครูเบญนี่แบบ ชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งนะตัวเล็กๆอายุก็ไม่ได้เยอะ24 ปี แล้วมาโดนพวกเนี้ย พวกไอ้เหี้ยโจรในเครื่องแบบเนี่ย ทั้งข่มขู่ทั้ง บีบบังคับ สารพัด ใครจะรับได้วะ ฮะ กูถามจริง อยากให้ลูกให้หลานโดนมั่งนะ อีปิยะ เนาะครูเบญมันไม่ครูเบญอาจจะไม่สวย เท่ากับอีปิยะ หรือว่าอาจจะไม่ นี่ นามสกุลไม่ดัง ไม่มีชื่อเสียงไม่รวย ฐานะไม่ดี ทำไมอ่ะเขาเก่งอ่ะ แต่มึงโง่อ่ะ สอบสู้เขาไม่ได้แต่ ดันใช้วิธีโกง ใช้วิธีโกง โกงแบบหน้าด้านๆด้วยนะเหี้ยแบบไม่ได้โกงแบบ ไอ้ เนียนๆอ่ะเขาไม่โกงแบบหน้าด้านๆอ่ะ เขาเห็นเขาก็รู้คนทุกคนเห็นทุกคนรู้ แต่ไอ้หน่วยงานไอ้เนี่ยลูกท่านหลานเธอเนี่ย แม่ง ผู้หลักมึงอยู่เฉยๆ เดี๋ยวให้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเคลียร์กันเคลียร์เอง อย่างนี้เหรอ ถ้ามีอำนาจนะไล่ออกก่อนเลย กูบอกไว้ก่อน ไอ้กรรมการสอบชุดเนี้ย เอาออกจากราชการไว้ก่อน แล้วหาข้อเท็จจริง แล้วหาข้อเท็จจริงแล้วค่อย อันไหนผิดอันไหนถูก ค่อยเอากลับมา ขั้นแรกมึงทำผิดอ่ะมึงต้องออกก่อน คนทำผิดมีประวัติ มันก็เสียแล้ว ใช่ไหม ไม่มีอะไรจะพูดอีกละ แค่นี้แหละอารมณ์เสียว่ะดูข่าวเครียดกูเครียดมากเลยมาก ดูข่าว ครูเบญทีไรกู โอ้โหกูอยาก เอาปืนไปยิงทิ้งแม่งให้หมดเลย